สวัสดีครับทุกคน ผมกิมลองให้นะครับ ครั้งนี้กลับมาที่droidsans อีกครั้งหนึ่ง คือเผื่อว่าใครแบบว่าเฮ้ยพี่ภัทรหยุดพอทีเลิกว่า iPhone เถอะ เรากลับมาทวงเก้าอี้ตรงนี้เพื่อรีวิว iPhone อีกครั้งหนึ่งนะครับผม แต่วันนี้เราจะมาเอาความจริง มาพูดให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่า iPhone เนี่ยณวันนี้มันเป็นยังไงบ้างใช้แล้วเนี่ยมันโอเคไม่โอเคอย่างไรนะครับ ณวันนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าต้องเลือกมือถือสักเครื่องนึงเนี่ยส่วนตัวผมเองผมจะเลือกใช้ iPhone เนี่ยเป็นหลักก่อน Android ซึ่งเหตุผลมันจะคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็มา brief เร็วๆก่อนละกันนะครับสำหรับตัวของ iPhone 15 Pro Max ว่ามันมีอะไรที่มันดีขึ้นกว่าเดิมบ้างนะครับ แน่นอนว่าไทเทเนียม ซึ่งพอใช้จริงเนี่ยบอกเลยว่าคือตัวเครื่องมันก็เบาลงกว่าเดิมแบบมหาศาล feeling ในการจับถือค่อนข้างที่จะดีมากนะ แล้วก็เรื่องที่2ครับ นั่นก็คือตัวพอร์ตใช้เป็นตัว USB Type C เรียบร้อย สามารถใช้สายชาร์จเนี่ยร่วมกับอุปกรณ์อื่นอย่าง MacBook iPad แล้วก็ชาว Android ได้แล้ว แน่นอนว่าขึ้นชื่อว่าเป็น Apple เนี่ย โดยมากก็มาที่หลังมักจะหาเรื่องทำให้มันดังกว่าอยู่เสมอ อย่างอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัว Connection นะครับ ที่ก็จะเร็วสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 10 Gigabit per sec ไปเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆ ได้อีกมากมายเลยนะครับทั้งตัวของหน้าจอเนี่ยที่จะไปได้สูงสุดที่ความละเอียด 4K 60 เฟรมนะครับ เรื่องของสายแลนก็สามารถเสียบได้ SD card ก็เสียบได้ และที่น่าจะถูกใจมากๆสำหรับสายวิดีโอเนี่ยก็คือสามารถเสียบต่อกับ SSD ได้เลยนะครับ เพราะว่าในกรณีที่ใครจะเอาไปใช้ถ่ายวิดีโอความละเอียดหรือว่า bitrate สูงๆเนี่ยอันนี้จะได้ไม่เปลืองหน่วยความจำในเครื่อง คือในตลาดของ Android เนี่ยโดยมากหลายๆอันก็ยังคงให้มาเป็น USB 2.0 3.0 ธรรมดา แล้วก็ยังไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรใช่ไหม แต่อันนี้เนี่ยก็คือจะมีการดัดแปลงเอาไปใช้สำหรับการถ่ายวิดีโอโดยเฉพาะ คือเรื่องของการชาร์จเร็วเนี่ยอันนี้ก็จัดมาเต็มอีกต่างหาก ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวในระยะยาวเนี่ยก็คงจะได้เห็น accessory อื่นๆเนี่ยไหลตามอีกแน่นอน แล้วพอให้มันเป็นตัวหัวแบบใหม่ในที่นี้แน่นอนว่าตัวสายเนี่ยเขาก็จะมีเป็นสายแบบใหม่มาด้วย นั่นก็คือจะเป็นตัวของสายถักแบบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งสายถักแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีความทนทานมากกว่า ซึ่งพูดถึงเรื่องพอร์ตพูดถึงเรื่องสายแล้ว อันนี้ก็เป็นพูดถึงเรื่องแบตต่อละกัน อันนี้ตามที่เราได้เคยทดสอบไปนะครับ ใครยังไม่ดูไปดูกันได้ ซึ่งการทดสอบนั้นเนี่ยตัว iPhone 15 Pro Max ก็ไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งนะครับผม แต่ว่าเป็นรองเพียงแค่ iPhone 14 Pro Max เท่านั้น ก็เรียกว่าแพ้ให้กับพี่น้องร่วมค่ายนี่แหละ ซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะเกิดจากเรื่องของการจัดการเรื่องพลังงานที่อาจจะยังดีไม่เท่าตัวเดิมนั่นเองอะเนาะ แต่ว่าในเรื่องของการชาร์จเนี่ยคือตัวเขาเองอาจจะไม่ได้ออกมาปรูดปาร์ตมาก เพราะทางฝั่ง Android เนี่ยคือเขาก็จะมีความพยายามที่จะโปรโมทว่ามันชาร์จเป็น100 วัตต์หรืออะไรพวกนี้ก็ตามทีใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอาระยะเวลาโดยรวมจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้มันก็ไม่ได้ช้าเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าไปดูที่รายละเอียดแล้วเนี่ยก็จะพบว่าที่มันนานขนาดนั้นเป็นเพราะช่วงท้ายๆเนี่ยมันเหมือนมันลดกำลังในการชาร์จลง อันนี้ก็เพื่อเป็นการถนอมแบตนั่นเอง ถ้าว่ายัดไฟมาแบบเต็มๆเลยเนี่ย อันนี้ก็มีโอกาสที่จะทำให้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันเสื่อมเร็วขึ้นกว่าเดิมมากนะ แต่ถ้าเกิดถามว่าดูจากเวลาในการชาร์จทั่วไปเนี่ย อันนี้ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึง แป๊บเดียวมันก็กลับมาแบบเรียกว่าพอใช้งานทั้งวันสบายๆและถ้าจับ match คู่กันนะครับผมระหว่างการชาร์จเร็วแล้วก็ความอึดของแบตอันนี้บอกเลยว่าตัวของ iPhone ไม่น่าจะแพ้ใครแน่นอน แต่ก็อย่างที่รู้กันนะครับผมว่าในตัวของ iPhone ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันเขาก็จะไม่มีแถมตัวอะแดปเตอร์มาให้แล้วใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าใครกำลังหาตัวอะแดปเตอร์ที่แบบขนาดเล็กๆ พกพาง่ายๆ แล้วก็ชาร์จไฟได้เร็วๆด้วยเนี่ยลองดูเป็นตัวของ AUKEY ได้นะครับ จะเป็นตัวของ Omnia 2 mini 30 วัตต์นะครับเล็กๆ แบบนี้แต่สามารถชาร์จได้แรงถึง 30 วัตต์กันไปเลยนะ คือจริงๆจะเอาไปชาร์จ MacBook Air ก็ยังได้นะครับ แล้วก็เนี่ยด้วยขนาดที่เล็กจิ๋วแบบนี้คืออย่างกับลูกเต๋าเลยนะครับผม ถ้าไปเทียบกับของทางฝั่ง Apple เองเนี่ยก็ยังถือว่าของเขายังใหญ่แล้วก็หนักกว่าอีกต่างหาก แล้วนอกเหนือจากความเล็กแล้วเนี่ยตัวที่ชอบมากๆเนี่ยก็คือจะเป็นที่ตัวขาเขาสามารถที่จะพับเก็บได้ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้า AUKEY ตัวนี้จะมีการรับประกันที่สูงถึง 2 ปีนะฮะ ปกติถ้าเป็น gadget อันอื่นเนี่ยโดยมากก็ 6 เดือนอะไรมานี้ก็หมดแล้ว นี่ยาวๆไปเลยครับ แล้วสำหรับใครที่คิดว่าสายที่ทาง Apple แถมมาเนี่ยเส้นเดียวไม่พอนะครับ อันนี้ก็มาลองดูเป็นสายเส้นนี้ของทาง AUKEY ได้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นสาย C2C นี่แหละ ก็รองรับไฟได้สูงสุดเป็น 100 วัตต์เลยนะครับผม แล้วก็ยังสามารถที่จะ transfer data เนี่ยได้แบบเร็วๆ เต็มที่ 10 กิกะบิตเหมือนกันนี่ต่างหาก เรื่องความทนทาน ความหนาของเส้นเนี่ย โอ้โห อันนี้ส่วนตัวผมว่ามันก็ดูแข็งแรงดีมากๆ ก็มั่นใจได้ว่ามันจะสามารถใช้งานได้อย่างยาวนานนะครับ โดยทั้งสายแล้วก็อะแดปเตอร์เนี่ยช่วงเทศกาลเราก็น่าจะหาส่วนลดเพิ่มได้ไม่ยากนะครับ ประหยัดขึ้นกว่าเดิมอีกเพียบ ถัดมาในเรื่องของกล้องเนี่ยตัวของ iPhone 15 Pro Max นะครับผมอันนี้ก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของเลนส์ที่มีการซูมที่มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองอะเนาะเอาจริงส่วนตัวผมจะมองว่าเรื่องความสวยความงามของภาพเหล่านี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นความชอบของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งมันก็จะเหมือนในโลกของพวกกล้องใครติดตามมาเนี่ยก็น่าจะพอรู้แหละว่า character ของกล้องแต่ละตัวไม่ว่าจะเป็น Canon Nikon Leica พวกเนี้ยมันก็จะมี character ที่แตกต่างกัน ตัวของมือถือเดี๋ยวนี้ก็แทบจะไม่แตกต่างครับ ก็จะมี character ที่ไม่เหมือนกันด้วยนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีการทำทดสอบเทียบเอาไว้อยู่แล้วนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครสนใจไปลองคลิกดูกันได้เช่นเดียวกันนะ ก็เรียกว่าละเอียดมากๆเลย แล้วเดี๋ยวมาคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับ และตัวที่มีความเปลี่ยนแปลงในซีรีส์ของ iPhone 15 Pro เนี่ย อันนี้ก็คือเขาจะมีการเพิ่มเป็นตัวของปุ่ม Action ตรงนี้เข้ามาให้นะครับ จากเดิมเนี่ยที่เป็นสลักสลับเปิดปิดเสียงนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นคำสั่งอื่นได้ แล้วก็ปรับแต่งเพิ่มเติมได้อีกผ่านตัวของ shortcut นะครับ เปลี่ยนปุ่มตามสถานการณ์ที่กำหนด เช่น ตอนเช้าเป็นปุ่มเปิดกล้อง ตอนกลางคืนเป็นเปิดแฟลช หรือว่าพลิกเครื่องเป็นแนวนอนแล้วก็กดเนี่ยก็จะเข้ากล้องให้ทันทีแบบนี้นะครับ หรือคนที่มีเป็นปุ่ม Action อย่างนี้แยกออกมาเหมือนกันนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีของปุ่ม Bixby ใน Samsung อย่างเงี้ย อันนี้ก็จะไม่ได้พลิกแพลงอะไรได้เยอะขนาดนั้นนะเนาะ แต่ในส่วนหนึ่งอันนี้ก็ต้องมองว่า iPhone เนี่ยมันก็ยังค่อนข้างที่มีความยุ่งยากอยู่ในระดับหนึ่งแล้วก็ต้องคอยไปเรียนรู้นะครับผม ถ้าว่าใครสนใจก็ลอง search หาดูแล้วกัน อันนี้ก็เห็นว่าที่มีคนทำคลิปออกมาแล้ว แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบละเอียดมากๆเนี่ยก็จะมีของนายอูเนี่ยก็จะมีการสอนการทำปุ่ม Action ตรงนี้เนี่ยแบบโปรไว้เลยนะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะครับ และนั่นก็คือเป็นภาพรวมว่าทำไมตัวของ iPhone 15 Pro 15 Pro Max เนี่ยมันถึงได้น่าใช้ใช่ไหมแต่ตัวที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมยังเลือกใช้ตัวของ iPhone 15 มากกว่า Android เนี่ยหลักๆจริงๆมันจะมีอยู่ประมาณ 3 ข้อด้วยกัน อันแรกเลยเนี่ยอันนี้จะเป็นเรื่องของ กล้องวิดีโอ กล้องวิดีโอบน iPhone เนี่ยนะจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นตัวที่สร้างความแตกต่างมาตั้งแต่ iPhone 7 iPhone 8 เลย ถ้าเกิดใครจำได้ก็คือ iPhone เขาก็จะแบบมีเรื่องการทำเรื่องของการกันสั่นอะไรต่างๆเนี่ยที่ออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ และพอมาเป็นตัวของ iPhone 15 เนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของกันสั่นแล้วนะครับผมพวกเรื่องของไฟล์ที่มันสามารถถ่ายออกมาเป็นไฟล์ Log ได้อีกต่างหากเนี่ยอันนี้สายถ่ายวิดีโอจริงจังเนี่ยคือชอบมากๆนะครับ อันนี้ก็ยังรู้สึกว่าการถ่ายด้วย iPhone เนี่ยที่เป็นวิดีโอนะครับผมค่อนข้างที่จะไว้ใจมั่นใจได้มากกว่าว่าภาพที่ออกมาเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะโอเค ทั้งเนื้อไฟล์นะครับผมหรือว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพของภาพต่างๆ การสั่นเนี้ยแล้วก็ในเรื่องเสียงต่างๆเนี่ยยิ่งถ้าว่าคุณเป็นคนที่จริงจังมากๆเนี่ยผมว่ายังไงมันดีกว่าทางฝั่ง Android เนี่ยค่อนข้างที่จะมากอยู่หลังๆมาในปี 2 ปีนี้จริงๆก็จะเห็นเหมือนกันนะว่าจะมีทางฝั่ง Android เนี่ยเขาพยายามที่จะตามมา แต่ถ้าเกิดว่ามาเทียบเอาจริงๆเนี่ยคือส่วนตัวก็ยังรู้สึกว่าทางฝั่งของ iPhone เนี่ยก็ยังดีกว่ามากๆอยู่นะครับ แล้วก็เรื่องต่อไปเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ถูกพูดกันมาหลายปีแล้วแต่ทางฝั่ง Android เนี่ยก็ดูเหมือนจะยังแก้ไม่หายสักที ก็คือเวลาเราถ่ายลงใน TikTok หรือว่าจะถ่ายลงบน IG เนี่ยคือภาพมันออกมาแล้ว Quality มันได้ไม่เท่าบน iPhone นะครับ คืออย่าง Samsung เนี้ยคือเขาก็พยายามที่จะแก้เรื่องนี้มาแล้วนะครับผม รวมถึงเราเคยเห็นข่าวของผู้บริหาร IG ก็เคยออกมาบอกกันเนาะว่าเนี่ยเดี๋ยวนี้ซอฟต์แวร์ของบน Android ดีกว่า แต่ พอใช้กล้อง Samsung ไปใส่ฟิลเตอร์ขึ้นมาภาพนี่คือแหกไปเลยนะครับ คือเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยก็คงจะแก้ได้แหละ แต่ว่ามันก็เหมือนกับเป็นเรื่องจุกๆจิกๆในเรื่องของกล้องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในโลกโซเชียลชอบที่จะสร้างคอนเทนต์พวกนี้ขึ้นมา แล้วก็คือ iPhone ก็ดูจะเป็นทางเลือกที่ดีมากๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยชัวร์กว่าพอสมควรนะ แล้วก็ในเรื่องที่2นะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของ scam ดูตามสถิติแล้วโอกาสที่ iPhone มันจะโดนซุยเข้ามาจนแบบว่าจะโดนโอนเงินออกไปเป็นจำนวนมากๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะน้อยกว่าตัวของ Android จริงๆไงคือส่วนตัวผมก็มองว่าเนี่ยคือ iPhone ก็ดูจะเป็นทางเลือกที่ดีค่อนข้างที่จะปลอดภัยชัวร์กว่าพอสมควรนะแล้วก็เรื่องสุดท้ายที่ทำให้ค่อนข้างที่จะปลีกตัวไปได้ยากนั่นก็คือเรื่องของ Ecosystem นะครับคุณเริ่มจาก Mac คุณเริ่มจาก iPad แล้วคุณค่อยมา ลงที่ iPhone แล้วก็บอกเลยว่าคุณยิ่งถอนตัวยากเข้าไปใหญ่ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณเกิดแบบเป็น loop ของการใช้อุปกรณ์ของ Apple แล้วเนี่ย มันจะเจอว่ามันทำงานร่วมกันได้แบบมีประสิทธิภาพแบบสุดๆกันไปเลยนะครับ โดยตัวที่ทำให้รู้สึกว่าแบบมันสบายใจมากๆเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของ continuity คือประสบการณ์การเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์ของเขาเนี่ย อันนี้มันทำได้แบบลื่นไหลแบบไม่มีรอยต่อและอันนี้ยังไม่รวมถึง AirDrop ที่มันยังสามารถที่จะโยนกันไปโยนกันมาได้แบบเร็วๆ คือมันเลยเป็น ecosystem ที่เข้ามาได้แล้วมันออกไปค่อนข้างที่จะยากมากๆ คือในบน Android เนี่ยหลังๆมาคือเขาก็มีความพยายามที่ไปคุยกับ Windows เนาะเพื่อให้มันครบ loop ไง แต่ว่ามันก็ยังมีความที่ไม่ smooth เท่า ก็คือจะต้องไปลงตัว Link to Windows เพิ่มหรืออะไรมาเนี้ย มันก็เลยเป็นประสบการณ์ที่มันยังแบบยังสู้กันลำบากอยู่ รวมถึงอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับ ที่ต้องบอกว่าถ้าเป็นแอปพลิเคชันที่ดีๆเนี่ยโดยมากเลยนะ ยังไงยังไงเขาก็จะมาลงที่ฝั่งของ iOS iPadOS อะไรพวกนี้ก่อนเสมอ เพราะว่าเนี่ยมันทำทีนึงแล้วมันเหมือนกับมันอยากจะไปที่ตัวแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยอันนี้มันก็ทำได้ง่าย อย่าง Procreate อย่างนี้สายที่แบบเป็นสาย art เนี่ยยังไงก็น่าจะชอบมากๆ หรือว่าจะเป็นแอปอย่าง Good Note สายจดอย่างนี้เนี่ยคือก่อนหน้านี้ก็คือจะมีแต่บนของ iPad มาก่อนใช่ไหมครับ อันนี้ก็เพิ่งมีการยอมมาทำให้กับบนของ Galaxy Tab เพิ่มเติม ซึ่งแม้ว่าจะมี Good Note มาให้ใช้แล้วก็จริงเนี่ย เอาจริงปัจจุบันนี้มันก็ยังทำได้ไม่ดีเท่าทางฝั่งของ iOS หรือว่า iPadOS เขาอีกต่างหากนะ แล้วก็เท่าที่รู้ก็คือมันไม่สามารถที่จะโยนไฟล์ข้ามกันใช้ด้วยกันได้ต่างหาก มันก็เลยจะทำให้รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากใช้แอปที่มีประสิทธิภาพมีคุณภาพสูงๆเนี่ย อันนี้ก็คือคาดหวังกับทางฝั่งของ iOS iPadOS หรือว่า macOS เนี่ยได้มากกว่านะครับ แล้วนี่ล่าสุดเนี่ยอันนี้คือเขาก็มีความพยายามที่จะไปเอาพวกเกมคอนโซลต่างๆเนี่ยมาลงในฝั่งของ iOS iPadOS ต่างๆ เหล่านี้อีกนะ ทางฝั่งของ Microsoft หรือว่า Windows เนี่ยนะ คือเขาก็พยายามที่จะบอกว่า
ยังไงโน้ตบุ๊ก Windows ก็เล่นเกมดีกว่า MacBook อยู่แล้วนะครับผม
แต่ในอนาคตเนี่ยบอกเลยว่าถ้า Apple ยังเจาะได้แรงแล้วก็เร็วแบบนี้เนี่ย แล้วก็ Microsoft ยังคงพัฒนาได้ช้าอยู่เนี่ยนะ ก็มีสิทธิ์มากๆว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยเหตุผลนี้จะใช้ไม่ได้อีกต่อไปนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่แบบก็คือชอบหาอุปกรณ์เสริมต่างๆนะ ยังไงทางฝั่งของ iPhone ก็จะเป็นคำตอบที่ดีมากๆอีกเช่นเดียวกัน สำหรับในเรื่องของว่าทำไมถึงเลือกใช้ไอตัว iPhone 15 มากกว่า Android เนี่ยก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เรื่องอื่นๆที่บางคนอาจจะห่วงว่าเฮ้ยเนี่ยบน iPhone 15 Pro 15 Pro Max มันมีปัญหาอยู่เยอะไม่ใช่หรอ ตัวที่ถูกพูดถึงกันมากที่สุดเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นเรื่องของความร้อน ซึ่งในเรื่องความร้อนเนี่ยจริงๆคือมันจะเป็นหนักๆตอนช่วงที่เพิ่งออกมาใหม่ๆเนาะแล้วก็หลายๆคนจะค่อนข้างที่จะบ่นกันว่าเฮ้ยมันร้อนจริงจังแล้วคือมันไม่ใช่ว่ามันร้อนตอนใช้งานต่างหากอยู่ดีมันก็ร้อนขึ้นมา ซึ่งในตรงนี้ทาง Apple ก็บอกว่ามันเกิดจากตัวบั๊กตัวหนึ่งของตัว OS นะครับที่ไปทำการรันอยู่เบื้องหลังอยู่ตลอดเวลา แล้วก็อาจทำให้เกิดความร้อนขึ้นมาได้ พออัปเดต patch ตัวนี้ออกไปแล้ว มันก็จะดีขึ้นกว่าเดิมทันที แต่ปัญหาการระบายความร้อนเนี่ยก็น่าจะยังอยู่นะ ถ้าเกิดว่ามีการใช้งานหนักๆ อย่างไรก็ดีเนี่ยสำหรับคนที่ใช้งานทั่วไปนะครับ ปัญหานี้ก็ไม่ได้น่าห่วงสักเท่าไหร่นะครับ ใช้มาเนี่ยก็ยังไม่เคยเจอจนได้เอาตัว iPhone 15 Pro Max เนี่ยไปถ่าย 4K ProRes ในวันที่แดดร้อนๆเนี่ยก็จะเกิดปัญหา Overheat ที่ทำให้การใช้งานต่อไม่ได้นะครับ แล้วเรื่องต่อมาอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของกล้องนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะบ่นกันว่ามันมีเรื่องของรายละเอียดที่ให้มาเยอะเกินจริง แบบว่าถ้าเกิดว่าหน้ามีรอยอะไรนิดๆหน่อยๆมันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนจากประสบการณ์ของคนที่ใช้มาตลอดแล้วก็รู้สึกว่ามันก็จริงแล้วมันก็ real แบบเนี้ยอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้รู้สึกขนาดนั้น ที่จะรู้สึกชัดๆหน่อยเนี่ยคือถ้าเกิดว่าแสงน้อยไม่ได้ใช้เป็นเลนส์วายนะครับเป็น ultra wide หรือว่า tele เนี่ยอันนี้ก็จะเจอปัญหาเนี่ยถ่ายมาแล้ว under มืดลงไปนิดนึงตลอดนะครับ อันนี้ก็ต้องมาคอยดันแสงเพิ่ม ไม่ให้แสงมันมืดเกินนะ ซึ่งมันก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหารายละเอียดเยอะแสงไม่สวยด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าถ่ายทั่วไปแสงดีๆเนี่ยอันนี้ภาพมันก็ยังสวยดีอยู่แหละ แล้วเราสามารถปรับตัว Photographic Style นะครับ เปลี่ยนให้มันเป็น Rich Contrast อีกอย่างได้ด้วย ซึ่งอันนี้มันก็จะช่วยให้หน้าสว่างขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ ส่วนในเรื่องกล้องเหลืองเนี่ย อันนี้ก็เห็นยังมีคนค่อนข้างที่จะบ่นๆกันอยู่ใช่ไหม คือส่วนตัวเนี่ย คือจะมองว่าอันนี้มันเป็นเรื่อง white balance ที่โอเคถ้าเกิดว่าคุณมาแบบแค่ตั้งกล้องแล้วถ่ายเลยเนี่ย ก็มีโอกาสที่มันจะขึ้นเป็นกล้องเหลืองขึ้นมาได้อยู่บ้าง แต่ถ้าเกิดว่า เอ้ย เนี่ยมีการแตะ มีการขยับกล้องนิดๆหน่อยๆหรือว่าขยับมุมนิดนึงอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยได้กว่าเดิมเนี่ยเยอะมากๆแล้วนะครับผม ส่วนตัวจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเหลืองกับเหลืองเวอร์ แต่กลับกลายเป็นว่าไอ้เหลืองๆเนี้ยบางทียังรู้สึกว่ามันเป็นเหลืองที่ก็ยังสวยซะด้วยซ้ำไป หรือถ้าใครไม่ชอบจริงผมว่านั่นแหละก็กลับไปลองเล่นตัวของ Photographic Style ดูนะครับผม น่าที่จะช่วยเรื่องของโทนสีเรื่องของเนื้อภาพต่างๆพวกนี้เนี่ยได้พอสมควรเหมือนกันส่วนในเรื่องของตัวขอบที่เป็นไทเทเนียมตัวนี้นะครับผมที่หลายๆคนบอกว่าเอ้ยมันด่างง่ายมันเป็นอย่างง้นมันเป็นอย่างนี้มันไม่ค่อยดี ส่วนตัวก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะที่ปกติเป็นคนที่ใช้เครื่องแบบไม่ใส่เคสจะชอบใช้แบบนี้แต่ว่าพอเห็นมันเป็นรอยๆอะไรนิดนึงจริงๆมันก็เช็ดมันก็ออกกันนะก็ไม่รู้สึกว่ามันสกปรกหรือดูแย่อะไรขนาดนั้นอ่ะอันนี้ผมว่าก็ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมานั่งอะไรกับเรื่องรอยเปื้อนพวกนี้ละกันส่วนอีกเรื่องนึงที่น่าจะพูดกันเยอะก็คือจะบอกว่าเนี่ยมันดูบอบบางบิดนิดบิดหน่อยก็แตกคืออันนั้นมันก็ต้องแบบอย่างเจอรี่นี่คือก็ต้องเอาให้สุดๆใส่แรงเข้าไปเต็มที่ไงอย่างของผมเนี่ยคือใช้แบบไม่ใส่เคสมาก็มีรอยขึ้นนิดหน่อยนะครับจากการตกลงจากกระเบื้องระยะไม่ถึง10เซนด้วยซ้ำเบาๆก็มีรอยแล้วนะครับเปราะบางแบบน้ำตาจะไหลนี่เห็นบางคนเครื่องก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับก็มีปัญหาสีไทเทเนียมลอกอยู่อีกเหมือนกันนะทางแก้ที่อาจจะง่ายที่สุดก็ใส่เคสนะฮะผมว่าก็ส่วนตัวผมก็จะยังคงใช้ iPhone แบบไม่ใส่เคสอย่างนี้ต่อไปแหละเนาะ แล้วก็อีกเรื่องนึงจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่เสื่อมง่าย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเจอกันมากน้อยขนาดไหน แต่ว่าของพวกเรายังไม่เจอกันนะเนาะ แบตมันอาจจะเสื่อมเร็วจริงก็ได้นะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวยังไงคงต้องรอดูไปอีกสักประมาณ 2-3 เดือน 6 เดือนเนี่ย เดี๋ยวคงจะค่อนข้างที่จะชัดเจนขึ้นกว่าเดิมแหละ แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่มีคนพูดกันแล้วก็กังวลกันหน่อยเนี่ยก็คือว่ามันไม่สามารถใช้กับตัวของ USB Type C ของทางฝั่ง Android ได้นะครับ ซึ่งปัญหาหลักๆที่เกิดขึ้นเห็นว่าก็น่าจะเกิดจากพวกสายที่แบบด้านหนึงเป็น Type A และด้านหนึงเป็น Type C อะเนาะที่แบบถ้าใช้แล้วมันจะมีปัญหา คือถ้าตามมาตรฐานจริงมันก็ไม่ได้ตรงตามมาตรฐานขนาดนั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเอามาใช้ชาร์จพวกแบตที่แรงๆขึ้นมาบางทีมันอาจจะมีความอันตรายได้นะครับผม แต่ถ้าเป็นสาย C to C เนี่ยโดยมากไม่มีปัญหานะ ก็ใช้ได้ตามปกตินะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปเนี่ยตอนต้นนะครับว่าถ้าเกิดว่ายังเลือกสายไม่ได้ อยากหาสายสำรองขึ้นมานี่นะครับผมก็จะมีเป็นสายของทาง AUKEY นะครับผมซึ่งต้องบอกว่าเป็นสายที่เป็นสายถักเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีคุณภาพที่สูงมากๆ คืออันนี้จับมานี่คือแบบโอ้โห เส้นหนาหนาปึกนะครับ ยังไงก็ลองไปพิจารณาแล้วก็เนี่ยแหละราคาต่างๆก็ถูกกว่าซื้อกับทางของ Apple เช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงพวกตัวหัวชาร์จด้วยเนาะก็ส่วนตัวผมว่ามันก็ดูเล็กแล้วก็ดูน่าใช้มากๆ อันนี้ก็เป็นเหตุผลทั้งหมดนะครับผมที่ผมยังคงเลือกทางฝั่งของ iPhone 15 Pro Max นะครับ ถ้าเกิดว่าต้องเลือกตัวเดียวเนี่ย iPhone น่าจะเป็นคำตอบที่ดีมากๆอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่เห็นด้วยแต่อย่างใดเนี่ย อันนี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะครับ รวมถึงเดี๋ยวเร็วๆนี้พี่ภัทรน่าจะมาเป็นตัวแทนของทางฝั่ง Android มาขิงกันให้ดูกันอีกแน่นอนนะครับ บอกไว้ในเทปนี้เลยก่อนเลยแล้วกันว่าไม่ต้องมาหาเรื่องหรอกครับผมพี่ภัทรยังไงก็สู้ไม่เคยได้ <laughs> iPhone ที่1